มาแกงเห็ดกันค่ะทุกคน รอข้าวเบือเปื่อยก่อนนะคะ เพราะย่าตำข้าวเบือค่ะ วันนี้ไม่มีน้ำยานางนะคะทุกคน จะแกงใสๆเนี่ยแหละ น้ำยานางไม่มี แกงเห็ดแต่ใส่ฟักทองก่อนเลยนะ เพราะว่า <laughs> เห็ดมันแวบเดียวก็เปื่อยแล้ว มัวแต่ไป ฉีกเห็ดอยู่ทางโน้น ข้าวดีนะไม่ล้น ไม่ล้นออกข้างนอก หน้าตาใสๆเหมือนไม่น่ากินเนาะ เห็ดของเราเองนะคะทุกคน ใส่ไปเลย ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง มาปรุงรสกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลา ย่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาไม่กินปลาร้าเนาะ อยู่กับเราสบายเลย นางกินแต่น้ำปลาพอ ปลาร้าไม่กิน เนี่ยใส่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะผงชูรสน่ะ หน้าบ้านหลังบ้านเหมือนกันนะคะ คนทำอะไรอร่อยมันยังไงมันก็อร่อยอยู่ดีอ่ะ นี่ ไม่ใส่แล้วพอใส่ปลาร้าเข้าไป น้ำดำคือเก่า อ่า เข้าทีเข้าท่า โอเคทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่นางรักกับชะอมลงไปเลยแล้วก็จะปิดไฟเลยนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ได้ใจความเอาแค่ประมาณนี้นะคะ จบค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่ให้ย่ามานะคะ ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้ว แกงเห็ด แกงกินกับไข่ต้มค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีมีโชคทุกท่านค่ะ